สวัสดีค่ะ Naiiinfinity Sweden ค่ะ ไลฟ์สดถ่ายทอดสดแล้วได้อะไร ไนท์จะมาแชร์นะคะ ก่อนอื่นเลย ไนท์ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการไลฟ์สดหรือการถ่ายทอดสดเนี่ยแรกๆมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพื่อนๆครับไม่ได้อะไรเลย ไม่มีทั้งผู้ชม ไม่ได้ทั้งนาทีนะคะ แต่ แต่อะไรคะแต่ถ้าเราออกมาไลฟ์บ่อยๆเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะที่ไนท์ไนท์ได้นะสิ่งสำคัญเลยนะ นั่นก็คือไนท์ได้ฝึกฝนตัวเองในการพูดออกหน้ากล้องครับแรกๆเนี่ยไนท์ไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะคุยได้เป็นอ่าคุยหน้ากล้องได้นานเป็นชั่วโมงนะแต่พอไนท์ลองทำไปบ่อยๆเนี่ยทำทุกวันทำบ่อยๆไลฟ์ทุกวันไลฟ์บ่อยๆเนี่ย ไนท์พูดเก่งขึ้นไนท์เห็นพัฒนาการของตัวเองมากขึ้นถึงจะไม่มีผู้ดูหรือว่าผู้ชมอาจจะน้อยเนี่ยแต่เพื่อนๆคะสิ่งที่เราได้กับตัวเราตลอดหรือว่าตัวไนท์ตลอดก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองในการพูดไนท์พูดได้เก่งขึ้น คุยได้นานขึ้นอันนี้ถึงเราจะไม่เห็นผลทันทีทันใดแต่ถ้าเราเขาเรียกอะไรสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆไนท์คิดว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆถึงเราจะไม่เห็นผลในตอนนี้แต่ อนาคตเห็นผลแน่นอนค่ะ เพราะอะไรเพราะก็มีหลายๆช่องออกมาว่าถ้าเราออกมาไลฟ์บ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการยืนยันตัวตนของเรายืนยันตัวตนหน้าตาน้ำเสียงท่าทางนู่นนี่นั่นเนาะทำให้ทางระบบจดจำใบหน้าของเราท่าทางของเราน้ำเสียงของเรานะ ถึงไลฟ์แรกอาจจะไม่มีคนดูแต่ไลฟ์ต่อๆไปถึงจะมีคนดูคนดูน้อยหรือคนดูมากมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและและระบบ ในการเขาเรียกอะไร มาเห็นไลฟ์ของเราหรือไม่นะแรกๆต้องทำใจเลยนะเหมือนไนท์เนี่ยต้องทำใจเลยถึงจะพูดคนเดียวถึงจะไลฟ์คนเดียวแต่ไนท์ก็ทำเนาะแต่ไนท์ก็ทำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้ ถ้าเราอะล้มเลิกตอนนี้ ถึงเราออกมาไลฟ์ใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิมคือการเริ่มต้นมันจะยากทุกอย่างนะแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเราก็ต้องทำใจนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะอะไรเพราะว่า เหมือนที่ไนท์คือไนท์อะ ตัวของไนท์เองอ่ะไม่กล้าออกมาไลฟ์เพราะว่าไนท์เป็นคนที่พูดน้อยไม่ไม่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะแต่พอออกมาทำแล้วอ๋อฉันทำได้นี่ไนท์ทำได้นี่ทำไมไม่ออกมาทำตั้งนานแล้วใช่ไหมแบบนี้คือไนท์ก็ ไนท์ก็คือถึงจะพัฒนาตัวเองไม่ได้เก่งนักหนานะแต่ก็คือเก่งกว่าตอนเริ่มแรกเลยนะเก่งกว่าตอนเริ่มแรกอันนี้ไนท์ก็ภูมิใจนะภูมิใจและก็ไนท์ก็จะทำต่อไปนะจะทำต่อไปจะไลฟ์ต่อไปถึงจะยอดดูคนน้อยหรือไม่มีคนดูก็จะทำก็จะทำก็จะทำเนาะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้น เราจะประสบผลสำเร็จแน่นอน ถึงประสบผลสำเร็จมันจะใช้เวลานาน แต่ก็จะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ เพื่อนๆค่ะคลิปนี้นายก็ออกมาเป็นกำลังใจนะคะ ออกมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ